อย่างเดียว
ขอช่วยส่องคน
โอ้อยู่กันสาม
เออ เพื่อนเดินตีเพื่อน
อุ้ยตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะมาเสี่ยง
โอ้ ไอ้นั่น วินวอล์ก เหมือนจะวินวอล์กว่ะ ใช่ปะวะ หืม
อินบ็อก
อ่ะมีรูนด้วย
แน่นอน การันตี
รูนเขียว
อินวอล์กแน่นอน เสร็จแล้ว
เออมันเห็นผ่านผ่านไงพี่ พี่ก็ มันไล่ยังอยู่ใช่ปะ มาหาพี่แล้วล่ะ
มีคำสาปด้วยอะรูนอะ
มันหาพี่แล้วเว้ย
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่เหรอเอ้าพี่ก็วิ่งมาทางบ้านใหญ่
มันมันอยู่ไหนไม่รู้นะ
มันมาหาพี่เอ้ยเจอแล้ว มัน มาว่าไล่พี่อยู่อะ โอ้โหไม่มีเสียงหัวใจวะ ไอ้ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงกระดิ่ง
โอ้ย
ไม่มีเสียงกระดิ่ง ระวังนะเว้ยมันมาทางนี้นะ
เอาเพื่อนบัง
ไม่มีเสียงกระดิ่ง
มันน่า ตามพี่ออฟหรือเปล่า
ไม่เห็นแมวพี่ไม่เด้ง แมวเด้งแล้ว
ทำไมมองอ้อมันนั่นไง
พับอืม
เอาไปเอาไป
ไล่ยาวเลยอะ
ไล่พี่ว่ะ
มันเจ็ดสิบแล้ว สิบแล้ว
ไล่พี่ เอ้ยเหี้ย จะหมุนด้วยหน่อย โดนไม่มีเสียงกระดิ่งเอ้ย
เอา
ไม่เป็นไรทำ quest ผ่านแล้วเว้ย
เอาเก้าแล้วเอ้ย
มันไม่กระทืบไม้ว่ะ มันไป มันมีบาร์บีคิวมั้ง เฮ้ย เหมือนมันไปที่เครื่อง นั่นไงไปที่คนหมอบอยู่ เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาหาเด็กมันไล่อยู่นะ มันไล่นะมันมานะ
เอา
เอามา
เอามันบะมันบล็อก
โอ้โห
วิ่งติดมัน
ไล่จริงมันไล่จริง
เห็นตัวเองก่อน <coughs> รีโคฟไปก่อนนะ
จริงๆเอาแค่ใกล้เสร็จพอนะ
ไล่เพื่อน
ไม่ลุกเลย
ใกล้เสร็จพอใกล้เสร็จพอ
ตีนอนเหรอวะ
ปล่อยเลย ไปแห้งแล้ว
อ้าว
อยู่ตรงไอโอม
แล้วจ้า
เดี๋ยวพี่ไป
มันไล่
ช่วยเพื่อนกันนะ
ตัวเทมไฟ
อ้าวเฮ้ย อยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่เนี่ยอยู่
เออ
อู้
ช่วยเพื่อนละ
ไม่มีกระดิ่งไม่ได้ยินเสียงกระดิ่ง
เออใช่ เดี๋ยวพี่จะวิ่งฉีกนะ
เออโดน โดนแขวน
เดี๋ยวพี่จะวิ่งฉีกมาทางนี้
มามัน
มันไล่พี่อยู่
มันวิ่ง เออมันไปหาคนปั่นเครื่องอยู่อะ
อ๋อเหรอ
โอ้ย เสียงนี้แหละ
ยากเหมือนกันเนี่ย
โอ้เจอแล้ว
หิวได้ป่ะที่พี่โทเทมไฟอยู่ตรงไหนวะตรงนี้
พี่ออฟเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
เฮ้ยมันหายไปไหนเราไม่รู้นะ
มันไล่พี่อยู่เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งฉีกว่ะ วิ่งฉีกอ่ะ มันไม่ตามเว้ยเพราะว่ามันห่วงโทเทมไฟ
อยู่เนินหลังบ้านใหญ่นะ
เออเออเออ เฮ้ยตามไป พี่บล็อกให้ เอาพังโทเทมนะโทเทมนะ
เอ้ย
โทเทมนะ
ตุ่ม
ไม่ตุ้มดิแค่ สี่สิบ ห้าสิบ
มันมาแล้ว ระเบิด
ติดเครื่อง
โอเค มันน่าจะมี ไอ้นั่นน่ะ
อืมหืม
มันไล่อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บน บ้านสองชั้น
เพื่อนน่าจะวิ่งไปช่วยนะ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เออ พี่เห็นแวบๆ
โอ้โหตายวะ เฮ้ยยังไม่ตายยากอยู่ เรียบร้อยโอ้โหโดนหน้าต่างไม่ทัน
มันมาทางไหนเนี่ย
ไปสองคน ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่อยู่ตรงบ้านใหญ่เลย ไม่เห็นแล้วนะ
พี่มีแมวอยู่ มันยังไม่มา เอ่อ แวบๆว่ะ แมวรู้สึกจะ
โอ้โหปิงตี
อยู่ตรงบ้านใหญ่อยู่ตรงบ้านใหญ่
ช่วยละ เอ่อ เดี๋ยวมันเพื่อนมาช่วยด้วยด้วย ผมหิวเลย อยู่เฉยอยู่เฉยผมหิวลุมหิว หลังเนินบ้านใหญ่มีหนึ่งเครื่องที่ว่าบ้านใหญ่ก็ต้องมีเครื่องหนึ่งแล้วก็
บ้านใหญ่เสร็จแล้ว
ข้างบ้านใหญ่อีกฝั่งหนึ่งก็มีเครื่องเฮ้ยแมวแป๊บแป๊บ
ไปสบายแล้ว
อยู่ไหนวะ
โอ้ยมันสะบัดโดน
เฮ้ยทำไมมันโดนวะเฮ้ยโดนเฉยเลย ทีแรกคิดว่าไม่โดน
โคไปเลยโคไป
ตีโค้ไปกัน
โอ้โหเจ็ดสิบสองไม่ได้อีก
มัน รู้สึกมันย้อนกลับไป
มัน ใช่มันไม่ได้ตามอะ
เฮ้ยมันตามเพื่อน มันตีเพื่อน
โนวันโมลิเอื้อโดนเสียบแล้ว
เออมันต้องเฟสสองก่อนถึงจะโมลิ
เอื้อเอื้อเอื้อ
ได้
แตก โอ้ถ้าอีกสักหน่อยนะ ลุกเองไปแล้ว
ได้ยินเสียง
โอ้เพื่อน
ได้ยินเสียงแหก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 
ข้างหลังข้างหลัง หลังบ้านใหญ่
พี่โดดล่อดิ มีอะไรบ้างโอ้โห
เองน่าจะเรียบร้อยนะ
โถกุญแจนี่เอามาทำไมแจเขียวเนี่ยปาทิ้งไปได้เลย
ไม่ต้องห่วง เออ
ไม่ต้องเก็บเลย
ดูอยู่หลังบ้านใหญ่ ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหน
เครื่องมันอยู่ตรงข้างๆแล้วนี่หว่า ข้างบ้านใหญ่มันมีไม้เล่นได้อันหนึ่งนะ
ซึ่งอาจจะอยู่ได้ไม่นานอีกไม่นาน ยึกยักกับมันอยู่
เต็บยึกยัก
เออ มันก็ไม่กระทืบหมายนะ
ก็ดี
เรียบร้อยแล้วแหละ อ้าวไอ้ฮาโดนดึง
เอ้า
มันย้อนมาตอนไหนวะ
หลอกเก่าโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
โมลิได้เหรอ
เฮ้ยโดนแขวนครั้งเดียวโดนแขวนครั้ง
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะมันจะโมลิไม่ได้
เดียว
โอ้ย
มันจะ มันยังไม่รู้ไงว่าแขวนได้แค่ครั้งเดียว
มันน่าจะมาหา
โอ้ยหลุมอยู่ข้างหน้าเจ๋งเลย
ใช่
เฮ้ยมาหาพี่
ไปสักคนแหละเพราะอยู่ใกล้ๆกันเลย
มันไล่ไปมันไล่พี่วะ ไม่ไล่ไล่ ไล่หรือไม่ไล่ไม่มีแมวขึ้น
โอ้โหแมวมาห้าจริงแล้ว
มัน
ใช่ เรียบร้อย
เพื่อนมีโนวัน
เพื่อน มากูยึกยักอยู่ที่เดิมเนี่ยมา
เชียร์มันกระทืบเหรอ
มันบอกกูไม่เอาแล้วไอ้ไม้ฮานี้
เฮ้ยมันมีเครื่องแยกอยู่อันหนึ่งนี่หว่า <coughs> อยู่แถวบ้านเล็กอะ
โอ้โห
โมลิ เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเพื่อนยังไม่โดนแขวนเลยนี่หว่า เฮ้ยมันไล่เองเปล่า
ใกล้ๆน่าจะหาไม่เจอ
มันมาหาพี่
พี่
ตีเพื่อนอยู่ วิศวกร
มันไปกลับไปแล้ว
จังหวะนี้
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
โอ้กูวิ่งมาตรงมันด้วย มันเอาเพื่อนว่ะ
พี่อยู่บ้านเล็กไง
มันทืบเครื่อง
มันกระทืบเครื่องอยู่
เครื่องอ๋อเครื่องตรงนู้น
เออเครื่องหน้าบ้านใหญ่
แล้วมัน มันมาหาทางนี้ว่ะ บ้านเล็กมี วี พี ด้วยห้อง วี ฮะ
เพื่อน cover ตัวเองอยู่ มันอยู่อยู่ตรงเพื่อนเลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยมันมาหาพี่ว่ะ
อย่างมากจังหวะนี้
ช่วยเพื่อนได้ยัง
เดี๋ยวละ จะเอาให้ได้อะเครื่องเนี้ย
อืมปั่นปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน
เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว เสร็จเสร็จเสร็จจังหวะนี้
เฮ้ยมันไปหาไปหาโอเคมีอะดรีนาลีน
โอ้ยมึงเอาเพื่อนไปเลยไอ้ห่าเอ้ย
<laughs> โอ้
โอ้
No one
สเต็ปนี้ท่านได้แต่ใดมาอุ้ยเลือดเต็มหน้าตู้เลยฮะเอ้ย
พี่ไม่มีโฮปอ่ะ
ยอกเปิดประตูยังอยู่เครื่องไก่ใช่ไหม
เออพี่กำลังวิ่งมาประตูบ้านหลังหลังบ้านใหญ่
บ้านใหญ่อ๋อ
มันไปหาคนที่
มันไปหาพี่ดิ
ใช่ ไอ้เจ๋งอาจจะเซอร์ไพรส์ก่อนก็ได้นะ
ไม่ได้มันมาละ
เฮ้ยมันมันออกไปแล้ว ออกบ้านใหญ่ไป
มันมาหาพี่ดิ
กำลังไปช่วย กำลังไปช่วยเพื่อน
เจ๋งโดน
โอ้
เจ๋ง
อย่าไปกลัว
เจ๋ง
โถ่ไอ้นกบิน
โอ้ยห้ากูกดตายยากก็ไม่ติดอีก
โดนเสียบ
เรียบร้อยไปวัน
โมลี่อ่ะ
ใช่ ออกเลย
สับสับ
ฟาดฟาดฟาดอื้อหือ ไหลควันหนึ่ง
ไหน
เพื่อนอยู่ไหนเอ้ยเพื่อนมาทางนี้แล้วมาหลังบ้านใหญ่แล้วมันน่าจะได้ยินเสียง
เฮ้ย
เสียงเปิดประตู
ได้ช่วย
เร็วเปิด
ครบสองคนไหมวะเนี่ยโอ้โหช่วยได้แค่คนเดียวเลย
มา เฮ้ยนี่เสียงอะไรวะ
เรียกท้าทายมาอีกวะ
ไปไปไปเร็วเร็ว <laughs>
รอวะแต่คนแรก
เฮ้ยลำบากเหมือนกัน ถ้ามันกระทืบไม้นะเสร็จไปตั้งนานแล้ว